ไม่เสียดาย เหตุผลที่ลาไทยถาวร บ้านที่อเมริกาเจจินตรัยหลังพาลูกไปสมัครเรียน แอบคบเป็นกิ๊ก ยี่สิบ ปีกว่าจะได้ลงเอยแต่งงาน บ้านที่อเมริกาเจจินตรัย เผยเหตุพาน้องพลอยเจลาเมืองไทยไปอยู่ถาวร เป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากสำหรับครอบครัวของนักแสดงหนุ่มคุณพ่อลูกหนึ่ง จิมเจจินตรัย อันติมานนท์กับศรีภรรยาคนสวย บีพลอยพัชชา มีโซ่ทองคล้องใจหนึ่งคนชื่อน้องพลอยเจ อยู่ในวัยที่น่ารักน่าเอ็นดูสุดๆ แถมตั้งแต่น้องพลอยเจเกิดมาก็ทำให้คุณพ่อจิมกลับมามีงานในวงการบันเทิงอีกครั้ง ถือว่าเกิดมานำความโชคดีมาให้คุณพ่อคุณแม่จริงๆ และนอกจากนี้ยังมีข่าวออกมาว่าหนุ่มจิมกำลังเตรียมที่จะย้ายครอบครัวไปอยู่ต่างประเทศแบบถาวรด้วยค่ะ ล่าสุดหนุ่มจิมก็ได้ควงภรรยาสาวบีและลูกสาวสุดรัก น้องพลอยเจไปออกรายการแฉเปิดใจเรื่องราวในชีวิตและความรัก ซึ่งหนุ่มจิมเล่าว่าตนอยู่ในวงการบันเทิงมานานกว่า ยี่สิบเจ็ด ปีแล้ว ได้รับการแสดงทุกบทบาท ยกเว้นพรีเซนเตอร์ แต่เมื่อมีลูกสาวสุดน่ารักทำให้เขาได้กลับเข้ามาในวงการบันเทิงอีกครั้ง และได้เป็นพรีเซนเตอร์ดีใจมาก เพราะก่อนหน้านี้ตัวเองไม่เคยมีเป็นพรีเซนเตอร์เลย สำหรับเรื่องราวเริ่มต้นชีวิตครอบครัวย้อนไปตอนจดทะเบียนสมรสก็ไม่ได้บอกใครเพราะไม่ได้อยู่ในกระแสแล้ว ใช้ชีวิตเงียบอยู่กับครอบครัว แต่พอมีลูกก็เริ่มอัพโซเชียลเรื่องลูก ประชาชนก็เลยเริ่มมาติดตามมากขึ้น จากยอด ไอ จี แต่ก่อน สองหมื่น ปัจจุบันเพิ่มเป็น สองแสน กว่าแล้วพอลูกเลย ตอนนี้มีแผนย้ายไปอยู่อเมริกามีธุรกิจร้านอาหารหุ้นกับเพื่อนมา เจ็ด ปีแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกว่าอยากไปใช้ชีวิตที่นู่น และด้วยที่ลูกสาวมีคนช่วยเหลือตลอด ซัพพอร์ตตลอดเลย อยากพาไปอยู่นู่นเปลี่ยนการใช้ชีวิตบ้าง ซึ่งตอนแรกแผนไปตั้งแต่ต้นปี หกสาม แต่ติดโควิดก็เลยต้องชะงัก และหนุ่มจิมยังเผยความรักกับภรรยาก่อนที่จะมาเป็นภรรยาตัวจริงต้องเป็นกิ๊กอยู่ ยี่สิบ ปี ซึ่งย้อนไปสมัยนั้นเรียกได้ว่าไม่ได้คุยกันตลอด แต่เป็นการคุยคุยหายหาย แถมเคยเจอกันแค่สี่ครั้ง แบ่งเป็นช่วงอายุ สิบห้า ปีเจอกันสองครั้ง หลังอายุ สิบห้า ปีก็เจอกันอีกสองครั้ง นอกนั้นเป็นการคุยโทรศัพท์กัน ซึ่งขณะนั้นก็ยอมรับว่าต่างคนต่างมีแฟนกันอยู่แล้วด้วย จนกระทั่งสุดท้ายก็รู้สึกว่านี่แหละคือชีวิตคู่ จนสร้างครอบครัวด้วยกันมาถึงวันนี้ เรียกได้ว่ากว่าจะผ่านอะไรมาด้วยกันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะเนี่ยหลังจากที่ก่อนหน้านี้ นักแสดงหนุ่มเจจินตรัยเคยได้ออกมาประกาศว่าเตรียมทิ้งงานในวงการบันเทิงแล้วย้ายครอบครัวไปใช้ชีวิตที่ประเทศสหรัฐอเมริกาแบบถาวร โดยไม่คิดเสียดายงานในวงการ เพราะอยู่ที่นั่นก็รู้สึกมั่นคง ล่าสุดดูเหมือนว่าเจจินตรัยจะตัดสินใจได้แล้ว ที่จะสละทุกอย่างในเมืองไทย พอเจ้าตัวได้หอบสาวพลอยพัชชาภรรยาคนสวยและน้องพลอยเจลูกสาวแสนน่ารัก ลัดฟ้าไปประเทศสหรัฐอเมริกาย้ายไปอยู่ถาวร โบกมือลาเมืองไทย ยกครอบครัวบินลัดฟ้าสู่อเมริกา เจจินตรัยตอบว่าใช่ครับ เพราะผมมีหุ้นส่วนเปิดร้านอาหารไทยอยู่ที่สหรัฐอเมริกาไว้แล้ว ทำมาเจ็ดปีแล้วเลยอยากพาลูกไปลุย ตอนแรกแผนไว้ว่าจะไปตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่พอสถานการณ์มาก็เลยพักไว้ก่อน แผนไปใช้ชีวิตอยู่ถาวรเลยครับ ไปเป็นนักลงทุนที่นู่นเลย ละครหรือสิ่งที่เราจะสูญเสียไปก็ไม่เสียดายครับ รู้สึกแลกกัน พออยู่ที่นั่นก็มั่นคงอยู่ที่นี่ลูกสบายไป เพราะมีแต่คนเอ็นดูรักช่วยเหลือ ถ้าเราไปอยู่อเมริกาสัก สิบถึงสิบห้า ปีแล้วกลับมาลูกน่าจะกลายเป็นคนแข็งแกร่ง ประสบความสำเร็จในชีวิต ผมบินไปดูที่เรียนให้ลูกแล้วนะครับ ไปดูสถานที่ ไปดูโลเคชั่นร้านเรียบร้อยแล้ว ขณะที่ล่าสุด บีพลอยพัชชาภรรยาจิมเจจินตรัย ก็ได้โพสต์อินสตาแกรมภาพลูกสาวน้องพลอยเจกับเหล่าพี่ชายพี่สาว พร้อมติดแฮชแท็กเมืองซีแอตเทิลเพื่อให้ทราบว่าตอนนี้ทางครอบครัวเดินทางมาถึงและอยู่ที่รัฐวอชิงตันสหรัฐอเมริกาแล้ว เจจินตรัยโบกมือลาเมืองไทยยกครอบครัวบินลัดฟ้าสู่อเมริกา